อ๋อคุณครับ <coughs> คุณคิดเหรอว่าเสื้อที่คุณใส่น่ะมันสบาย ถ้าคุณคิดงั้นผมบอกเลยคุณคิดผิด โอ้นี่ผมมีเสื้อที่ดีกว่าเรานำเสนอ ผมขอแนะนำเสื้อ Y2K ตอนนี้ใช่ครับ เสื้อนี่เลยครับ เสื้อตัวนี้เลย ผมจะมาบรรยายสรรพคุณให้ฟัง และนอกจากนี้นะครับเสื้อ Y2K เนี่ยยังมีคุณสมบัติที่ใส่ง่ายใส่สบายไม่ว่าจะเป็นทั้งการนั่งนะครับ เหมือนจะเป็นทั้งการนอน หรือไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้ระหว่างอุจจาระ อ้าวใช่เหรอครับเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ และผมได้บอกไปยังครับว่าเสื้อ Y2K ของเราเนี่ยมีคุณสมบัติยืด ไม่สามารถฉีกออกได้ง่ายๆ และนอกจากนี้ยังมีความทนทานแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจผู้ซื้อ นี่นะครับเสื้อ Y2K ของเราเนี่ยยังทำมาจากวัสดุที่เป็น environmental friendly หรือว่าเป็นมิตรต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองได้เลยว่าเสื้อของเราเนี่ย ทำให้เสื้อของเราเนี่ยใส่สบาย
น่าเจ๊จ้า โอ้เหม็นแบ๊วอ่ะ เดี๋ยวก็ได้ของงูหรอก โอ้ยคนอย่างเธอมันช่างเหม็นแบ๊วแบ๊วน่ารักจนฉันไม่อยากจะเห็นแล้วแล้ว ทั้งวันทั้งคืนไม่เหนื่อยหรือเธอทำไมมันมาไปได้ขนาดนั้นทักไปหาเธอไม่ยอมตอบชัดชัดผู้ชายDM เธอก็ไปหาแป๊บแป๊บเธอแล้วที่นี่ทุกทีทุกทีที่เจอและคนอย่างเธอมันน่าเหม็นแบ๊วจงอย่าเธออย่าเข้ามาใกล้ฉันดิหยุดเธออย่าเข้ามาใกล้ฉันเพื่อกูเปลี่ยนไปจะหนีให้ห่าง
เราว่าใหม่เลย